รักเพื่อนเตือนกัน ป้องกันผู้เสพหน้าใหม่
พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีหน้าใหม่ใช้ยาเสพติด
โน นิวเฟซ ใส่ใจ ให้ความรัก สกัดผู้เสพหน้าใหม่
ร่วมกันเป็นหูเป็นตา เฝ้าระวังยาเสพติด
เซฟโซน เพื่อนที่ดีคือพื้นที่ปลอดภัย
เพราะทุกที่ต้องปลอดภัย เริ่มต้นได้ง่ายด้วยตัวเรา 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก
โรงเรียนตั้งพิรุฬห์ธรรมสอดส่องใส่ใจ ร่วมกันสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับนักเรียน